ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ใช่ไหมคะ
นายธานนท์ โสภิชชา ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรี ได้มอบหมายให้นายกิติชัย รุ่งเรืองไพบูลย์วงศ์ ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยนายสถาพร ธีรวัฒน์ หัวหน้าเขตจัดการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ห้า เนินหอม ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ดำเนินการนำกรงดักหมี ซึ่งมีผู้แจ้งเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า มีหมีควายลงมารื้อค้นข้าวของเป็นมาม่ากับข้าวของชาวบ้าน บริเวณหมู่ที่สองและหมู่ที่สี่ ตำบลนาหินลาด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก รอยต่อกับจังหวัดปราจีนบุรี จนถึงวันนี้ เวลาประมาณหกนาฬิกา หมีได้เข้ากรงที่ดักไว้ ตรวจสอบเป็นหมีควายเพศผู้น้ำหนักประมาณ หกสิบ กิโลกรัม อายุประมาณ สามถึงห้า ปี ผิวหนังเป็นโรคเรื้อน จึงได้นำกลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลก ในพื้นที่รอยต่อสี่จังหวัด จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดสระบุรี บริเวณโปร่งอาจารย์แมว ผลการปฏิบัติเป็นที่เรียบร้อยดี ไม่มีปัญหาในการปฏิบัติแต่อย่างใด มานิส อิสนพลรายงาน จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ